สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13เมษายน2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซ็นมือเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่13เมษายน2567นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับพิกัด113ปอนด์คู่ที่2นะครับเป็นรองคู่เอฝ่ายแดงก็คือรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสันคมสอสมหมายนะครับพิกัด119ปอนด์ต่อ120ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชูทรัพย์สอสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าสอสมหมายพิกัด118ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือพรสวรรค์เกียรติไพศาลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยพิกัด101ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13เมษายน2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์นะครับหรือว่าสตังสอสิงห์คีรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับหรือว่าดอนกำเล็กลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับพิกัดก็คือ113ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมิสเตอร์บีนนะครับเป็นนักชกวัย 15 ปีนะครับสูง 165 เซนติเมตรนะครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นมวยขวานะครับเขาเปิดเกมขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูดุดันเลยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับมีทนายเสือดอนสุราษฎร์นะครับอุดรนินอุบลนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็มีชนะคะแนนยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่2นะครับเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ล่าสุดนะครับชนะคะแนนการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นมิสเตอร์บีนมาเข้าเวรแทนทางด้านซีพลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรอง แต่ก็ยังสามารถเอาชนะการิมมาได้นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงมิสเตอร์บีนนะครับชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟต์เป็นนักมวยฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีนะครับ6ไฟต์หลังสุดนี่ชนะไปถึง5สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟต์เดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลังทรัพย์นะครับนักชกวัย 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดตรังนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสัดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในขวางหน้าไล่แขนปั้มตีรุนแรงหมักศอกรุนแรงอันตรายนะครับบูดุดันนะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีทางด้านมากัสเบนไฟแรงนะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยอดขุนพลส.พงษ์อมรที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่4เพชรเอกซิดบิ๊กแจ๊สคนรักปทุมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนยอดขุนพลส.พงษ์อมรนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟเช่นเดียวกันนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าถอยไปถึง6ฟอร์มสุดท้ายนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ6ไฟหลังสุดสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับอีก5ไฟที่เหลือชนะรวดเลยนะครับสรีระส่วนสูงนะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะครับสูงประมาณคนละ165เซนติเมตรด้วยกันนะครับชกมวยมาทางด้านฝ่ายแดงชก35นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินชก30ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงครับก็ประมาณ 52ถึง53ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประมาณ53กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มการชกช่วงหลังนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงฟอร์มดูดีกว่านะครับอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับ6ไฟหลังสุดสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมิสเตอร์บีนสอบุญมิริตนะครับฟอร์มสดกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะพลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทครับไปได้แบบสนุกคู่คี่สูสีเลยนะครับคู่เปิดหัวนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมิสเตอร์บีนสอบุญมิริตครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือรักชุมพรท่าแสยาสัตว์นะครับหรือว่าพักยก118หรือว่าชื่อเก่านะครับจากตราเล็กเงาะบางกะปิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมสอสมหมายนะครับหรือว่าตองพัทลุงหรือว่าพักยก77นะครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมนะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัด119ปอนด์ต่อ120ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อย119ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย120ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ทางด้านฝ่ายแดงนะครับรักชุมพรนะครับนักชกวัย 28 ปี สูง 163 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดชุมพรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีเลยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วออุรชานะครับมีเสียฟิลนะครับอุรชาวงเทียนเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสตูท่าสยาสัตว์นะครับให้การสนับสนุนนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับรักชุมพรมีชนะคะแนนเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเน่งที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนทูมอร์โลอิลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรปวริศสสมหมายที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมสสมหมายนะครับนักชกวัย 23 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดบึงกาฬนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมนะครับที่จังหวัดสกลนครมีอาจารย์แจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งขวาแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีเช่นเดียวกันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้น็อกยกที่3นะครับวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเพชรแสนคมมาเข้าเวรแทนทางด้าน VIP เกียรติทรงฤทธิ์ด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรองแต่ก็สามารถเอาชนะเพชรตาเสือมาได้นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนชูทรัพย์สอสละชีพที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีนะครับส่วนสูงนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับชกมวยก็ฝ่ายแดงชก90นะฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ100นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 57ถึง58 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ57 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับแต่วันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับรักชุมพรต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับเรียกได้ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี้ต่อทั้งน้ำหนักและต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับก็วันนี้ชอบไปที่ความใหญ่ยาวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมสอสมหมายนะครับวันนี้ได้เปรียบน้ำหนัก1ปอนด์ได้เปรียบสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับและวันนี้นะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็น่าจะดูได้เปรียบด้วยนะครับเพราะว่าใช้สีเสื้อสอสมหมายนะครับมีเสียสมหมายสกุลเมตตานะครับคอยค้ำหน้าเสือนะครับเสือสมหมายก็เป็นโปรโมเตอร์ที่ประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่เป็นรองแน่นอนนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมสอสมหมายนะครับใหญ่ยาวกว่านะครับได้เปรียบน้ำหนักด้วยนะครับบรรยากาศก็ดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างรักจุมพรท่าแสะยาสัตว์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมสอสมหมายครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือชูทรัพย์สอสละชีพนะครับหรือว่าต่ออิทธิพรนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าสอสมหมายนะครับหรือว่า TBM ยิมนะครับหรือว่าสออุสมานะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัด118 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชูทรัพย์เป็นนักชกวัย 24 ปีนะครับสูง 165 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ต่ออิทธิพรนะครับที่จังหวัดอุดรธานีมีทางด้านเสียตักต่ออิทธิพรนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีนายกจำเริญสละชีพนะครับให้การสนับสนุนนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชูทรัพย์ก็มีแพ้คะแนนเพชรปวริศสสมหมายนะครับหรือว่า TBM ยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่2นะครับนาดากะเอวะสปอร์ตยิมที่ราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรแสนคมสสมหมายนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงชูทรัพย์นะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้านะครับนักชกวัย 22 ปีสูง 173 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดพังงานะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวตีนหน้าแรงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกคมนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสสมหมายนะครับมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะคะแนนชูทรัพย์สสละชีพที่จังหวัดลพบุรีนะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับในศึกแฟร์เทคไฟท์สัญจรนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนโกโก้มรัตนบัณฑิตที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึง2ครั้งเลยนะครับโดยที่ครั้งแรกผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละ1ไฟนะครับไฟแรกนะครับชูทรัพย์ชนะคะแนนที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ18 กันยายนปี66นะครับเกือบปลายปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นชก117 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นนะครับครั้งที่2นะครับ30 ตุลาคมปี 66 นะครับอีกประมาณ 1 เดือนผ่านไปนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องฟ้าไปเอาชนะคะแนนชูทรัพย์ถึงในบ้านเลยนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับวันนั้นชก118 ปอนด์นะครับเท่ากับว่าคู่นี้พบกันมาแล้ว2ครั้งนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละ1ไฟนะครับวันนี้ไฟแตกหักไฟที่3นะครับโดยมีเข็มขัดรุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันนะครับเดิมทีแชมป์เส้นนี้นะครับจะเป็นของทางด้านขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนก้องฟ้าสอสมหมายก็คือฝ่ายน้ำเงินในวันนี้นะครับวันนั้นใช้สีเสื้อ TBM ยิมนะครับชกกันวันที่ 20 พฤษภาคมปี 66 นะครับกลางปีที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านขุนศึกน้อยที่เอาชนะน็อกทางด้านเพชรก้องฟ้าในยกที่ 5 แล้วก็คว้าแชมป์แบนตัมเวท 118 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาครองในครั้งนั้นได้สำเร็จนะครับแต่ว่าล่าสุดทางด้านขุนศึกน้อยต้องชกปัจจุบันชก 120 ปอนด์ไปแล้วนะครับทำให้ต้องสละเข็มขัดเส้นนี้ลงนะครับทำให้คู่นี้ได้สิทธิ์มาชิงแชมป์เส้นนี้กันนะครับเดิมที่ฝ่ายน้ำเงินก็เคยแชมป์ชิงไปแล้ว1ครั้งนะครับแต่ว่าอกหักไปนะครับไฟนี้เป็นครั้งที่2ที่ได้กลับมาชิงเข็มขัดเส้นนี้อีก1ครั้งนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง165ฝ่ายน้ำเงินนะครับสูง173ฝ่ายน้ำเงินสูงกว่า100กว่านะครับสถิติการชกมวยชกมาคนละ100ไฟใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็57กิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้นะครับชก 118 ปอนด์นะครับผมดูว่า 118 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าชกกันมาแล้ว2ไฟนะครับไฟแรกชก 117 ปอนด์ฝ่ายแดงเคยชนะมานะครับส่วนไฟล่าสุดไฟที่2นะครับชก 118 ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้นะครับไฟนี้เป็นไฟแตกหักไฟที่3นะครับชก 118 ปอนด์ผมดูว่า 118 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะทำได้ดีกว่านะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านชูทรัพย์ส.สละชีพนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์แบนตัมเวท 118 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าส.สมหมายครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือพรสวรรค์เกียรติไพศาลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยนะครับหรือว่ายอดเหนือดวงปอเพชรไข่แก้วนะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัด 101 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรสวรรค์เป็นนักชกวัย 14 ปีนะครับสูง 161 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดตรังนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับเตะตั้งบังคานะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหมัดศอกคมนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาตรังนะครับที่จังหวัดตรังมีทางด้านลุบกันตรังนะครับคอยดูแลนะครับแล้วก็มาเก็บตัวต่อที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับมีทางด้านจากโก้ VIP คอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงพรสวรรค์ก็มีแพ้คะแนนเพชรดารามีดีมวยไทยยิมที่จังหวัดกระบี่หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรดารามีดีมวยไทยที่จังหวัดตรังนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้รุ่น100 ปอนด์ด้วยนะครับชนะเพชรดาราก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับล่าสุดนะครับเข้าสู่เมืองกรุงนะครับชนะคะแนนคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดสาครนะครับนักชกวัย 15 ปีสูง153 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกที่เวทีเมืองกรุงแล้วก็ผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีคุณถาวรคำสินนะครับเป็นผู้จัดการนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสุดสาครมีชนะคะแนนคม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนคมมณีสวนจักรคาเฟ่ที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ฝ่ายนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง 161 ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง 153ครับฝ่ายแดงจะสูงกว่า100กว่านะครับชกมวยมาฝ่ายแดงชก 30 ฝ่ายน้ำเงินชก 40 น้ำเงินจะชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงน้ำหนักปล่อยๆ47 กิโลกรัมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ45ถึง46 กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับฝ่ายแดงจะได้สูงได้ลอยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนะครับผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูว่ากระดูกมวยดูดีกว่านะครับเพราะว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับทั้งสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายคมมณีสวนจากคาเฟ่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับและที่สำคัญชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงตลอดนะครับส่วนฝ่ายแดงนะครับ พรสวรรค์นี่ช่วงหลังก็มีเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรสลับกับเมืองกรุงบ้างนะครับแต่ว่าดูว่ากระดูกมวยเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยนะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะพรสวรรค์เกียรติไพศาลไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมิสเตอร์บีนสอบุญมิริตนะครับดูว่าฟอร์มสดกว่าครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมสอสมหมายนะครับดูว่าใหญ่ยาวกว่านะครับและที่สำคัญบรรยากาศก็ไม่เป็นรองด้วยนะครับได้เปรียบน้ำหนักได้เปรียบสรีระส่วนสูงนะครับบรรยากาศก็ไม่เป็นรองด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมสอสมหมายส่วนคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าสอสมหมายสถิติเท่ากันนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละ1ไฟนะครับแต่ว่าชอบไปที่ความใหญ่ยาวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรก้องฟ้าสอสมหมายนะครับเวทพิกัด118ปอนด์ผมมองว่าน่าจะทำได้ดีกว่าด้วยนะครับคู่เอกก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรก้องฟ้าสอสมหมายและคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ